กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับอยู่กับผม ZARAPAO นะฮะวันนี้นะครับก็มาเจอกันในเกม Genshin Impact Impact กันอีกเช่นเคยนะฮะหลังจากคลิปแล้วนะครับที่ผมบ่นไปว่าอยากได้เจ้าเซลนะฮะตอนนี้นะผมก็ได้เจ้าเซลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหปรบมือสิครับรออะไร ถ้าถามว่าผมเอามาจากไหนนะฮะเอามาจากเพื่อนนะครับ ก็ ID นี้นะครับผมได้ทำการปล้นเพื่อน ยืมเพื่อนมาเลยครับ <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยดีกว่าไปกันเลยครับผม ภารกิจที่ผมจะทำนะครับก็คือภารกิจประจำวันเนาะซึ่งภารกิจนี้นะครับผมเป็นภารกิจที่แจกไฟมอนนะครับหรือว่าเพชรที่สุ่มกาชานะฮะ10 ชิ้นต่อภารกิจนะครับผมโอเคผมเจอ monster แล้วครับก่อนอื่นนะครับผมจะเปิดใช้ skill buff เลือดก่อนนะครับจากนั้นก็ใช้เจ้าเซนะครับผมพุ่งเข้าไปแล้วก็กด ultimate นะฮะโดดไปแล้วผมจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะฮะ monster จะตายในชุดเดียวหรือเปล่าแล้วเราโดนแช่แข็งนะครับทุกคนขยับไม่ได้นะฮะมันมีตัวรอดอยู่ข้างบนนะทุกคนมันอยู่สูงนะ <laughs> แล้วผมโดดอะไรของผมวะเนี่ย ตายสักทีครับผมภารกิจแรกนะครับผมสำเร็จไปด้วยดีนะฮะ โอเคเราได้มา10 เพชรนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปต่อภารกิจที่2กันเลยดีกว่า
1 hour later.
เราเจอ monster อยู่ข้างหน้าอีกแล้วนะฮะเราจะใช้ combo เดิมในการจัดการ monster นะครับกด ulti ไปแล้วนะครับทุกคน โดนไปที่เอาตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอโดนไปที่ตายไป เอามันมา2ชุดนะครับทุกคน มาตัวใหญ่แล้วเหรอโดนหมาป่าออกไปปุ๊บปั๊บ ชาร์จพลังสายฟ้า ตายไปที่ ทำไมมันมีแต่ภารกิจให้กำจัด monster วะทุกคน กาผมจะค้างแล้วเนี่ยโอ้มาดิวะมาดิเปิด ulti ไปนะ เปิด ulti แล้วผมกระโดดสับหัวไปนะฮะตายไปโดนไปดิ โอ้โห โอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปละครับจุ๊ม จุ๊ม เฮียแม่ง